ในบางครั้งคนที่ดึงดูดความสนใจที่สุด อาจไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุด แต่กลับเป็นคนที่เลือกเงียบ เลือกถอยออกมาจากความวุ่นวาย และใช้เวลาส่วนใหญ่กับตัวเอง แปลกไหมที่คนแบบนี้ คนที่ดูสันโดษ มีพื้นที่ของตัวเองชัดเจน กลับทำให้เราอยากรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเงียบ ยิ่งมีอะไรบางอย่างทำให้เราสนใจ ยิ่งนิ่ง ยิ่งดูมีเสน่ห์อย่างประหลาด จิตวิทยาอธิบายว่า การอยู่ลำพังไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นพลังเงียบๆ ที่สะท้อนถึงความมั่นคงภายใน และนั่นเองคือสิ่งที่ทำให้คนรักความสันโดษ โดดเด่นกว่าที่เห็น หากคุณเคยรู้สึกว่าคนที่ชอบอยู่คนเดียวมีเสน่ห์เป็นพิเศษ บทความนี้จะพาคุณไปรู้จักเหตุผลเบื้องหลัง เสน่ห์แบบน่าหลงไหลโดยไม่ต้องพยายามของพวกเขา เริ่มที่ หนึ่ง ความมั่นคงทางอารมณ์ทำให้ดูน่าเชื่อถือ คนที่อยู่คนเดียวได้โดยไม่รู้สึกขัดเขิน มักมี self regulation หรือความสามารถในการควบคุมอารมณ์ที่ดี พวกเขารู้วิธีปลอบใจตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพาการเติมเต็มจากผู้อื่นตลอดเวลา สิ่งนี้ทำให้ดูเป็นคนสุขุม นิ่ง และน่าไว้วางใจ ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่หลายคนชื่นชอบโดยไม่รู้ตัว คนจำนวนไม่น้อยเริ่มให้คุณค่าความสงบภายในมากขึ้น หนึ่งในกลุ่มคนที่มักถูกมองว่ามีเสน่ห์เฉพาะตัวคือ คนที่ชอบอยู่คนเดียว introvert หรือคนที่ชอบใช้เวลาอย่างลำพัง ไม่ใช่เพราะพวกเขาเก็บตัวหรือเงียบเสมอไป แต่เพราะพวกเขามีความมั่นคงทางอารมณ์ และการควบคุมตนเองที่โดดเด่น ซึ่งสะท้อนเสน่ห์ที่แตกต่างจากคนทั่วไปอย่างชัดเจน ความมั่นคงทางอารมณ์ จุดแข็งที่มักพบในคนรักสันโดษ จิตวิทยามองว่า emotional stability คือความสามารถในการรักษาความสงบภายใน แม้ต้องเผชิญกับแรงกดดัน ปัญหาหรือความไม่แน่นอน คนที่ชอบอยู่คนเดียวมักมีความสามารถด้านนี้สูง เนื่องจากพวกเขารู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้ง การใช้เวลาอยู่กับตัวเองทำให้รับฟังความคิดและอารมณ์ของตัวเองได้ดี คนกลุ่มนี้มักประมวลผลอารมณ์เก่ง จึงมีโอกาสจัดการใจตัวเองก่อนตอบสนองออกมา ไม่หวั่นไหวต่อความเห็นภายนอกง่ายๆ เมื่อชีวิตไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยการยอมรับจากสังคม พวกเขาจึงมีจุดยืนมั่นคงกว่า ไม่ต้องวิ่งตามกระแสเพื่อให้คนอื่นชอบ ซึ่งช่วยให้ดูน่าเชื่อถือและจริงใจกว่าเดิม คิดก่อนทำและวิเคราะห์ได้ลึก ชอบใช้เวลาไตร่ตรองทำให้การตัดสินใจของพวกเขามักมีเหตุผลรอบด้าน โลกภายนอกจึงรู้สึกว่าคนแบบนี้หนักแน่นและเชื่อถือได้กว่าเดิม เสน่ห์เหนือคนทั่วไปของผู้ที่ชอบอยู่คนเดียว แม้จะไม่ได้อยู่กลางวงสนทนาแต่คนกลุ่มนี้ กลับดึงดูดใจในแบบที่เงียบและลึก เพราะพวกเขามีคุณลักษณะที่หาได้ยากในสังคมเร่งรีบ ความเรียบง่ายแต่มีความหมาย ทุกคำพูดไม่ฟุ่มเฟือยทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่า คนคนนี้ตั้งใจและจริงใจกับการสื่อสารมากกว่าการเอาใจ หรือสร้างภาพลักษณ์ ความน่าเชื่อถือจากความคิดที่ตกผลึก เมื่อคนหนึ่งคิดก่อนพูด ประมวลผลก่อนตอบ เขาจึงดูมั่นคงกว่า และมักให้คำแนะนำหรือความเห็นที่ลึกและมีเหตุผล ความลึกลับที่ทำให้คนอยากรู้จัก การที่เขาไม่เปิดเผยทุกอย่างทันทีทำให้เกิดความน่าค้นหา ยิ่งสื่อสารน้อยแต่ตรงจุด ก็ยิ่งทำให้คนรอบข้างอยากฟังมากขึ้น คนที่เข้าใจตัวเองเท่ากับคนที่สื่อสารได้ดี จิตวิทยาชี้ว่าการสื่อสารที่ดีเริ่มจากภายในก่อนภายนอก คนที่รู้เท่าทันอารมณ์ตนเอง จะสื่อสารด้วยความชัดเจน ความมั่นคง ความเคารพในความรู้สึกของทั้งตนเองและคนอื่น คนที่ชอบอยู่คนเดียวจึงมีความได้เปรียบเพราะการอยู่กับความเงียบคือการฝึก self awareness ที่ช่วยให้พวกเขาเป็นผู้ฟังที่ดี และเป็นผู้พูดที่เฉียบคม การพูดน้อยแต่ได้ความใจความคำพูดที่ผ่านการคิดอย่างรอบคอบทำให้มีน้ำหนัก มากจนบางครั้งประโยคเดียว สามารถแทนคำอธิบายยาวๆได้ทั้งหมด คนฟังจึงรู้สึกว่า เขาเข้าใจในแบบที่ลึกกว่าคนอื่น ความมั่นคงที่ทำให้คนไว้ใจ คนที่รู้จักตัวเองดีจะมีอารมณ์ที่นิ่งกว่า ไม่เปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมง่าย ๆ บุคลิกนี้ทำให้เขากลายเป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้ดี และมักเป็นจุดยึดทางอารมณ์ให้กับคนรอบข้าง โดยธรรมชาติ ความน่าค้นหาในความเงียบ ความเงียบของพวกเขาไม่ใช่การปิดกั้น แต่เป็นการเลือกเปิดเผยเฉพาะในสิ่งที่สำคัญ นี่ทำให้ผู้พูดสื่อสารได้อย่างชัดเจน จริงใจและมีคุณภาพ การพูดที่ออกมาจากจิตใจที่นิ่ง และรู้เท่าทันตนเอง ย่อมเป็นคำพูดที่ทรงพลังที่สุดเสมอ ต่อมา สอง เข้าใจตัวเองลึกซึ้งทำให้สื่อสารได้ชัดเจน การอยู่ลำพังบ่อยๆ เปิดโอกาสให้คนได้ฟังเสียงในใจของตัวเองมากขึ้น รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ไม่ต้องการอะไร หรือมีขอบเขตแบบไหน การรู้จักตัวเองอย่างแท้จริงทำให้คนกลุ่มนี้สื่อสารความต้องการได้ตรงไปตรงมา ส่งผลให้ความสัมพันธ์ของพวกเขามีความชัดเจนและตรงประเด็นมากขึ้น ไม่วุ่นวายเกินจำเป็น การพูดคุยอย่างชัดเจนและตรงประเด็น กลายเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยาก แต่มีคนกลุ่มหนึ่งที่มักโดดเด่นในด้านนี้อย่างเงียบๆ นั่นคือคนที่ชอบอยู่คนเดียว พวกเขาไม่ได้สื่อสารบ่อยที่สุด แต่กลับเป็นผู้ที่สื่อสารได้ดีที่สุดในหลายสถานการณ์ เพราะพื้นฐานของการพูดอย่างชัดเจน เริ่มจากการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่คนรักสันโดษมักทำได้ดีเป็นพิเศษ ในทางจิตวิทยา ความสามารถในการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ ไม่ได้เกิดจากคำพูดสวยงาม แต่เกิดจากการรู้ว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไร ต้องการอะไร และมีเจตนาอย่างไร คนที่ชอบอยู่คนเดียวมักมีทักษะนี้สูงเพราะการอยู่กับความเงียบทำให้พวกเขามีเวลาไตร่ตรองความคิดและอารมณ์ของตัวเอง การอยู่คนเดียวเปิดพื้นที่ให้สังเกตความคิดตัวเองโดยไม่มีสิ่งรบกวน จึงเข้าใจอารมณ์ของตนเองอย่างเป็นระบบ พอเข้าใจชัดก็สื่อสารชัดตามไปด้วย พูดเฉพาะเรื่องที่จำเป็นและมีความหมาย คนรักสันโดษไม่ค่อยพูดพร่ำหรือหลุดคำจากความวู่วาม แต่เลือกใช้ถ้อยคำด้วยความตั้งใจ ส่งผลให้คำพูดมีน้ำหนัก และน่าเชื่อถือมากขึ้น รับผิดชอบต่อคำพูดและอารมณ์ของตน เมื่อรู้รากเหง้าของความรู้สึกตน พวกเขาจะไม่โยนความผิดให้คนอื่น ไม่พูดประชดและไม่สื่อสารผ่านอารมณ์ลบ ทำให้การสนทนาเป็นผู้ใหญ่และตรงไปตรงมา ชัดเจนในความต้องการ พวกเขารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในความสัมพันธ์ การงาน และชีวิตส่วนตัว จึงไม่ส่งสัญญาณที่ขับสนหรือพูดแบบคลุมเครือ ทำให้คนรอบข้างรับสารได้ตรงที่สุด แยกแยะอารมณ์ได้ดี เพราะคุ้นเคยกับการอยู่เงียบๆกับความคิดของตัวเอง จึงรู้ว่าความรู้สึกไหนเกิดจากความกังวล ความเหน็ดเหนื่อย หรือความจริงที่ต้องยอมรับ การแยกแยะนี้ทำให้การสื่อสารไม่ปะปนกับอารมณ์ลบ ไม่สื่อสารเพื่อเอาชนะ แต่เพื่อเข้าใจ คนที่รู้จักตัวเองดีมักไม่รู้สึกจำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเอง พวกเขาเลือกการสนทนาที่มีสาระมากกว่าการถกเถียง ซึ่งทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบาย และเปิดใจมากขึ้น เสน่ห์เหนือคนทั่วไปของคนที่ชอบอยู่คนเดียว แม้จะไม่ได้อยู่กลางวงสนทนา แต่พวกเขากลับดึงดูดใจในแบบที่เงียบและลึก เพราะพวกเขามีคุณลักษณะที่หาได้ยากในสังคมเร่งรีบ ความเรียบง่ายแต่มีความหมาย ทุกคำพูดไม่ฟุ่มเฟือยทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่า คนคนนี้ตั้งใจและจริงใจกับการสื่อสารมากกว่าการเอาใจหรือสร้างภาพลักษณ์ ความน่าเชื่อถือจากความคิดที่ตกผลึก เมื่อคนหนึ่งคิดก่อนพูด ประมวลผลก่อนตอบ เขาจึงดูมั่นคงกว่า และมักให้คำแนะนำหรือความเห็นที่ลึกและมีเหตุผล ความลึกลับที่ทำให้คนอยากรู้จัก การที่เขาไม่เปิดเผยทุกอย่างทันทีทำให้เกิดความน่าค้นหา ยิ่งสื่อสารน้อยแต่ตรงจุด ก็ยิ่งทำให้คนรอบข้างอยากฟังมากขึ้น คนที่เข้าใจตัวเองเท่ากับคนที่สื่อสารได้ดี จิตวิทยาชี้ว่าการสื่อสารที่ดีเริ่มจากภายในก่อนภายนอก คนที่รู้เท่าทันอารมณ์ตนเอง จะสื่อสารด้วยความชัดเจน ความมั่นคง ความเคารพในความรู้สึกของทั้งตนเองและคนอื่น คนที่ชอบอยู่คนเดียวจึงมีความได้เปรียบเพราะการอยู่กับความเงียบ คือการฝึก self awareness ที่ช่วยให้พวกเขาเป็นผู้ฟังที่ดี และเป็นผู้พูดที่เฉียบคม การพูดน้อยแต่ได้ความใจความคำพูดที่ผ่านการคิดอย่างรอบคอบทำให้มีน้ำหนัก มากจนบางครั้งประโยคเดียว สามารถแทนคำอธิบายยาวๆได้ทั้งหมด คนฟังจึงรู้สึกว่า เขาเข้าใจในแบบที่ลึกกว่าคนอื่น ความมั่นคงที่ทำให้คนไว้ใจ คนที่รู้จักตัวเองดีจะมีอารมณ์ที่นิ่งกว่า ไม่เปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมง่าย ๆ บุคลิกนี้ทำให้เขากลายเป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้ดี และมักเป็นจุดยึดทางอารมณ์ให้กับคนรอบข้าง โดยธรรมชาติ ความน่าค้นหาในความเงียบ ความเงียบของพวกเขาไม่ใช่การปิดกั้น แต่เป็นการเลือกเปิดเผยเฉพาะในสิ่งที่สำคัญ นี่ทำให้ผู้คนรู้สึกอยากเข้าใกล้ อยากรู้ความคิด และอยากเข้าใจโลกของเขามากขึ้น ฉะนั้น คนรักสันโดษไม่จำเป็นต้องพูดเก่งหรือเข้าสังคมเก่ง แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์เหนือคนทั่วไป คือความเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง ซึ่งส่งผลให้สื่อสารได้อย่างชัดเจน จริงใจ และมีคุณภาพ การพูดที่ออกมาจากจิตใจที่นิ่งและรู้เท่าทันตนเอง ย่อมเป็นคำพูดที่ทรงพลังที่สุดเสมอ
ต่อมา สาม มีโลกภายในที่ลึกและน่าสำรวจในเชิงจิตวิทยา คนที่ชอบอยู่คนเดียวมักเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ดี มีจินตนาการสูง และมักใช้เวลากับการคิด วิเคราะห์ หรือสร้างสรรค์อะไรบางอย่าง เสน่ห์ของพวกเขาอยู่ที่ความลึกซึ้งทางความคิด และมิติภายในที่รอให้ผู้คนรอบข้างค่อยๆทำความรู้จัก การอยู่คนเดียวมักถูกตีความไว้เป็นความเหงา แต่ในมุมมองทางจิตวิทยาแล้ว คนที่ชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเอง มักเป็นกลุ่มคนที่มีโลกภายในลึกซึ้ง น่าค้นหา และเต็มไปด้วยเสน่ห์เฉพาะตัว คนแบบนี้อาจไม่ใช่คนที่เปิดเผยความคิดหรือความรู้สึกบ่อยนัก แต่ยิ่งรู้จักก็ยิ่งค้นพบความพิเศษบางอย่าง ที่แตกต่างจากคนทั่วไป การรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้ง self awareness สูง คนที่ชอบอยู่คนเดียวมักมีนิสัยสำรวจจิตใจตัวเองอยู่เสมอ ผ่านการคิด ทบทวน วิเคราะห์ และตั้งคำถามกับความรู้สึกของตนเอง นิสัยนี้ทำให้พวกเขามีความตื่นรู้ต่ออารมณ์สูง และเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุข หรือไม่สบายใจ ผลคือพวกเขาเป็นคนที่มั่นคงภายในมากกว่าคนทั่วไป ไม่ต้องการการยืนยันตัวตนจากคนอื่นมากนัก ความคิดสร้างสรรค์ที่เกิดจากพื้นที่เงียบ จิตวิทยาชี้ว่าพื้นที่เงียบหรือการมีเวลาอยู่ตามลำพัง ช่วยให้สมองเข้าสู่โหมด default mode network โหมดที่เอื้อต่อความคิดสร้างสรรค์ ความคิดเชื่อมโยง และการสร้างภาพจินตนาการ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนรักความสงบถึงสร้างงานศิลปะ ความคิด หรือมุมมองแปลกใหม่ได้ง่ายกว่าคนที่ต้องอยู่ในสังคมตลอดเวลา เสน่ห์ของความลึกไม่ใช่ความดัง ในขณะที่คนทั่วไปอาจดึงดูดความสนใจด้วยแผนเข้าสังคมหรือความสนุกสนาน คนกลุ่มนี้กลับมีเสน่ห์แบบนิ่งลึก เสน่ห์ที่เกิดจากการฟังอย่างตั้งใจ การพูดเฉพาะเมื่อมีสาระ และการอยู่กับอีกฝ่ายอย่างเต็มตัว ความสงบนิ่งนี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า เวลาที่ได้อยู่กับเขามีคุณภาพมากกว่าปริมาณ เข้าใจคนอื่นได้ลึก เพราะเข้าใจตัวเองดี คนที่มีโลกภายในลึกมักมีความสามารถในการอ่านความรู้สึกคนอื่นได้ดี พวกเขาเข้าใจนัยยะเล็กๆ น้อยๆ น้ำเสียง ท่าทาง หรือคำพูดที่ไม่ได้พูดออกมาตรงๆ คุณสมบัตินี้ทำให้พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดี คนรักที่อ่อนโยน และผู้ฟังที่วางใจได้ ความมั่นคงที่ไม่ต้องการใครเติมเต็ม คนที่ชอบอยู่คนเดียวไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องการความสัมพันธ์ แต่พวกเขาไม่พึ่งพาผู้อื่น เพื่อเติมเต็มความว่างเปล่าภายใน พวกเขามีความพอใจในตัวเองทำให้ความรักหรือมิตรภาพที่เกิดขึ้น มักงอกงามจากความพร้อม ไม่ใช่ความขาด ทำไมคนแบบนี้ถึงดูมีเสน่ห์กว่าที่คิด คนที่มีโลกภายในมั่นคง ลึกซึ้ง และสื่อสารด้วยความจริงใจ กลายเป็นสิ่งที่หายาก และเมื่อใครสักคนมีพลังงานสงบแต่หนักแน่น มันจึงดึงดูดผู้คนได้อย่างไม่ต้องพยายาม เหมือนแสงจันทร์ที่ไม่เด่นดังเท่าดวงอาทิตย์ แต่ก็มีเสน่ห์แบบที่ไม่มีใครทดแทนได้ ต่อมา สี่ ให้คุณค่ากับความสัมพันธ์อย่างมีคุณภาพ เพราะไม่ใช่คนที่เปิดใจให้ใครง่าย ๆ คนที่รักสันโดษจึงเลือกคบคนด้วยความตั้งใจจริง เมื่อเขาให้ความสนใจกับใครสักคน นั่นหมายถึงคนคนนั้นสำคัญจริง ๆ ทำให้การมีอยู่ของพวกเขาในชีวิตใครบางคน มีน้ำหนักและเต็มไปด้วยความหมาย คนที่ชอบอยู่คนเดียวมักถูกมองว่าเป็นคนเก็บตัว ไม่ชอบเข้าสังคม หรือบางครั้งก็ถูกเข้าใจผิดว่าไม่ต้องการใคร แต่ในทางจิตวิทยาแล้ว คนกลุ่มนี้กลับมีคุณสมบัติที่น่าสนใจอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะในด้านความสัมพันธ์ พวกเขามีเสน่ห์ที่เงียบเหงากว่าคนทั่วไป เพราะไม่ได้มองหาความสัมพันธ์ที่มากมาย แต่เลือกให้คุณค่าเฉพาะความสัมพันธ์ที่มีความหมายจริง ๆ เท่านั้น เลือกคบคนจากความรู้สึกจริง ไม่ใช่ความเหงา คนที่ชอบอยู่คนเดียว ไม่ค่อยสร้างความสัมพันธ์เพียงเพื่อเติมเต็มช่องว่างทางอารมณ์ เพราะพวกเขาสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างสบาย นั่นทำให้ทุกความสัมพันธ์ที่เขาเลือกเกิดขึ้นบนพื้นฐานของความจริงใจ ไม่ใช่เพราะกลัวการอยู่ลำพัง ผลคือพวกเขาเป็นคนที่มีความมั่นคงภายในมากกว่าคนทั่วไป ความสนิทที่เกิดช้าแต่มั่นคง จากมุมมองทางจิตวิทยาบุคลิกภาพ personality psychology คนรักความสงบมักเป็นพวก introvert หรือ ambivert ที่กลไกความไวต่อสิ่งเร้าสูง พวกเขาจะเปิดใจออกอย่างระมัดระวัง แต่เมื่อเปิดแล้ว ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจะลึกและมั่นคง ผลคือเป็นคู่สนทนาและคู่ชีวิตที่ภักดีอย่างยากหาคนเทียนเทียบ ใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ ของความสัมพันธ์ เพราะพวกเขามักสังเกตเก่งและคิดวิเคราะห์ลึก คนที่ชอบอยู่คนเดียวจึงมักมองเห็นสัญญาณเล็ก ๆ ที่คนอื่นมองไม่เห็น เช่น น้ำเสียงที่เศร้าแต่พยายามเข้มแข็ง หรือคำพูดที่ดูเฉย แต่แฝงความรู้สึก ความเข้าใจที่ละเอียดอ่อนนี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึก ถูกรู้จักในแบบที่ลึกกว่า ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่หายาก ให้เวลาและพลังงานกับคนที่เลือกแล้วเท่านั้น คนรักความสงบมีต้นทุนพลังงานทางสังคมจำกัด พวกเขาจึงใช้อย่างตั้งใจ เมื่อมีใครเข้ามาในพื้นที่ความสัมพันธ์ของเขา นั่นหมายถึงเขามองเห็นคุณค่าของคนคนนั้นจริง ๆ การให้ความสัมพันธ์แบบเลือกสรรนี้ทำให้ทุกการเจอ ทุกการสนทนามีความหมายมากขึ้น ไม่ใช่เพราะจำนวนครั้ง แต่เพราะคุณภาพของการอยู่ด้วยกัน ความสัมพันธ์ที่เติบโตบนความจริงใจ ไม่ใช่ภาพลักษณ์ พวกเขาไม่ค่อยหลงไปกับเกมทางสังคมหรือการสร้างภาพลักษณ์ เนื่องจากภายในเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองทำให้ความสัมพันธ์ที่เขาให้ความให้คุณค่า มักเป็นความสัมพันธ์ที่ตรงไปตรงมาโปร่งใส และไม่มีการแสดงบทบาทที่เกินความจริง นี่คือหนึ่งในเสน่ห์ของคนรักความเงียบ ความเรียบง่ายที่จริงใจ และความจริงใจที่ทรงพลัง การฟังอย่างตั้งใจคือของขวัญที่หายาก คนที่ชอบอยู่คนเดียวมักเป็นผู้ฟังที่ยอดเยี่ยม เพราะพวกเขาเคยฝึกอยู่กับตัวเอง และเข้าใจการฟังความคิดของตนเอง การฟังของพวกเขาไม่ใช่แค่ได้ยิน แต่คือการเข้าใจ รับรู้ และซาบซึ้งในสิ่งที่อีกฝ่ายสื่อออกมา ในเชิงจิตวิทยาการฟังอย่างลึกซึ้งเช่นนี้ สร้างความรู้สึกถูกเห็นค่า ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนต้องการ แต่หาได้ยากในโลกยุ่งเหยิง สอนให้คนรอบข้างเข้าใจคุณค่าของความเงียบ การอยู่คนเดียวไม่ได้หมายถึงการตัดตัวจากสังคม แต่เป็นการให้โอกาสตัวเองได้ทบทวนและเติบโต พฤติกรรมนี้เป็นเหมือนตัวอย่างที่เงียบๆว่า การที่ไม่ต้องเติมเต็มทุกวินาทีด้วยความวุ่นวาย ก็สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพได้ เมื่อคนรอบตัวได้สัมผัส เขาจะเห็นคุณค่าของเวลา การพูด การฟัง และการอยู่ด้วยกันในคุณภาพ แทนที่จะวัดด้วยปริมาณ ความรักและมิตรภาพที่เติบโตบนอิสระ คนรักความสงบให้ความสัมพันธ์มีพื้นที่ให้แต่ละฝ่ายเติบโตอย่างอิสระ พวกเขาไม่ทำให้ใครรู้สึกถูกจำกัดหรือผูกมัดมากเกินไป แต่พร้อมสนับสนุนและอยู่เคียงข้างเมื่อจำเป็น จิตวิทยาการพัฒนาความสัมพันธ์หรือ Relationship Psychology ชี้ว่าความสัมพันธ์ที่ทั้งสองฝ่าย มีความเป็นอิสระ และยังคงความผูกพัน มักยั่งยืนและเต็มไปด้วยความสุขมากกว่าความสัมพันธ์ที่พึ่งพาอาศัยกันเพียงอย่างเดียว การให้คุณค่าด้วยความตั้งใจทำให้ทุกโมเมนต์มีคุณค่า คนรักความสงบไม่ชอบความสัมพันธ์ที่วุ่นวายหรือผิวเผิน ทุกคำพูด ทุกการพบปะ ทุกการสัมผัส ถูกทำด้วยความตั้งใจ นี่คือสิ่งที่ทำให้อยู่ใกล้พวกเขารู้สึกเต็มไปด้วยคุณค่า คนทั่วไปอาจมีความสัมพันธ์มากมาย แต่ความสัมพันธ์ที่เกิดจากความตั้งใจลึกซึ้ง จะทิ้งความประทับใจยาวนานให้ทรงพลังกว่า ทำไมคนแบบนี้ถึงมีเสน่ห์เหนือคนทั่วไป เพราะในยุคที่ความสัมพันธ์จำนวนมากเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและผิวเผิน คนที่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์เพียงไม่กี่ความสัมพันธ์ อย่างตั้งใจกลับเป็นสิ่งที่หายาก และจับต้องได้ยากยิ่งกว่า พวกเขาอาจจะมีโลกส่วนตัวสูง แต่เมื่อเลือกใครเข้ามาแล้ว จะรัก ดูแลและอยู่ด้วยอย่างเต็มใจ ไม่ใช่เพราะต้องการหนีความเหงา แต่เพราะรู้สึกถึงความหมายอย่างแท้จริง และนั่นเองที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์ เสน่ห์ที่ไม่ดัง ไม่หวือหวา แต่ลึกซึ้งและน่าจดจำกว่าใคร ฉะนั้นเสน่ห์ของคนที่ชอบอยู่คนเดียวไม่ได้อยู่ที่ความโดดเดี่ยว แต่คือการเลือกให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีคุณค่าอย่างแท้จริง โดยเฉพาะความสัมพันธ์ พวกเขาเลือกคนที่จะอยู่ด้วย ฟังอย่างตั้งใจ และสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้คนรอบข้างเติบโตไปด้วยกัน ความสงบในภายในตัวเองทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาลึกซึ้งและน่าจดจำกว่าคนทั่วไป นี่จึงเป็นเสน่ห์ที่ไม่ต้องพูดมาก แต่ทุกคนที่เคยได้สัมผัสจะรับรู้และซาบซึ้งในแบบที่ไม่มีใครทดแทนได้
ห้า. ไม่ต้องการความสนใจทำให้ยิ่งดึงดูด คนที่ไม่ไล่ล่าความสนใจ มักจะมีออร่าที่ดูน่าค้นหา การที่พวกเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เงียบๆ แต่มั่นคงทำให้คนอื่นรู้สึกอยากเข้าใกล้ ในทางกลับกัน ความเป็นตัวของตัวเอง แบบไม่แคร์สายตาคนรอบข้างนี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาดูโดดเด่นกว่าที่คิด ในสังคมยุคปัจจุบันที่หลายคนแข่งขันกันเพื่อเรียกร้องความสนใจ การเปิดเผยตัวเองให้คนอื่นเห็นเป็นเรื่องปกติ แต่คนที่ชอบอยู่คนเดียวกลับมีเสน่ห์ในแบบตรงกันข้าม พวกเขาไม่แสวงหาการยอมรับหรือความสนใจ แต่กลับดึงดูดคนรอบข้างอย่างเป็นธรรมชาติ นี่คือปรากฏการณ์ที่จิตวิทยาเรียกว่าเสน่ห์ของความสงบ เสน่ห์เกิดจากความมั่นคงภายใน คนที่ไม่ต้องการความสนใจ มักเป็นคนที่พอใจและมั่นคงกับตัวเอง พวกเขาไม่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากภายนอก เพื่อตอกย้ำคุณค่าในตัวเอง ความมั่นคงภายในนี้ทำให้คนรอบข้างรับรู้ได้อย่างไม่รู้ตัว และเกิดความสนใจในแบบที่ลึกซึ้งกว่าแค่รูปลักษณ์หรือคำพูด พลังของความลึกลับ การไม่ต้องการความสนใจทำให้พวกเขาไม่เปิดเผยตัวเองทั้งหมดทันที คนรอบข้างจึงอยากค้นหาและเข้าใจพวกเขามากกว่าการที่ทุกสิ่งถูกเปิดเผยหมดแล้ว จิตวิทยาพบว่า ความลึกลับเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้คนรู้สึกดึงดูด เพราะสมองมนุษย์มีความอยากรู้อยากเห็นตามธรรมชาติ การไม่แสวงหาความสนใจ จึงกลายเป็นกลยุทธ์ดึงดูดที่ไม่รู้ตัว การอยู่กับตัวเองทำให้มีพลังสงบ คนที่ชอบอยู่คนเดียว มักใช้เวลาส่วนใหญ่ในการคิด วิเคราะห์ และสร้างโลกภายในของตนเอง นี่ทำให้พวกเขามีพลังสงบ calm presence ที่สามารถส่งต่อไปยังคนรอบข้างโดยไม่ต้องพยายาม พลังสงบนี้สร้างความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย และเป็นที่พึ่งพาได้ ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่หายากในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความสนใจที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เมื่อคนไม่พยายามเรียกร้องความสนใจ ผู้คนรอบตัวกลับสังเกตเห็นคุณค่า และคุณสมบัติของพวกเขาอย่างแท้จริง ในเชิงจิตวิทยา การแสดงออกโดยไม่แสวงหาการยอมรับทำให้การดึงดูดเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แตกต่างจากคนที่พยายามสร้างภาพหรือเรียกร้องความสนใจ ซึ่งอาจทำให้ความสนใจนั้นเกิดขึ้นเพียงชั่วคราว เสน่ห์ของความจริงใจและความเรียบง่าย คนรักความสงบมักตรงไปตรงมา พวกเขาไม่สร้างภาพลักษณ์เพื่อให้คนอื่นชื่นชม ทำให้ทุกคำพูดและการกระทำเต็มไปด้วยความจริงใจ ความเรียบง่ายนี้เป็นสิ่งที่หลายคนรู้สึกดึงดูด เพราะมันต่างจากความซับซ้อน หรือการแข่งขันในสังคมสมัยใหม่ ฉะนั้นคนที่ชอบอยู่คนเดียวและไม่แสวงหาความสนใจ มีเสน่ห์เหนือคนทั่วไป เพราะพวกเขาเป็นตัวของตัวเอง มีโลกภายในที่มั่นคง และมีพลังสงบที่ดึงดูดโดยไม่ต้องพยายาม การไม่ต้องการความสนใจกลายเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาโดดเด่นโดยธรรมชาติในสายตาคนอื่น เสน่ห์นี้ไม่ใช่การแสดง แต่เป็นผลจากความมั่นคงและความจริงใจที่แท้จริง หก. มีพลังงานสงบที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกปลอดภัย
บางคนอาจรู้สึกผ่อนคลายเมื่ออยู่ใกล้คนที่ชอบอยู่คนเดียว เพราะพวกเขามีท่าทีสงบ ไม่สร้างดราม่า ไม่คาดหวังเกินจริง และไม่ดึงดูดความวุ่นวายเข้าหาตัวเอง พลังงานแบบนี้ทำให้ผู้คนอยากเข้าใกล้ แม้เจ้าของพลังงานจะไม่ได้พยายามดึงดูดใครเลยก็ตาม คนที่ชอบอยู่คนเดียว มักถูกมองเป็นคนเก็บตัวหรือเงียบขรึม แต่ในความเป็นจริง พวกเขามีคุณสมบัติพิเศษที่ทำให้ผู้คนรอบตัวรู้สึกสงบและปลอดภัย คุณสมบัติที่เรียกว่า พลังงานสงบ ซึ่งเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวที่เหนือกว่าคนทั่วไป พลังงานสงบเกิดจากความมั่นคงภายใน คนที่ชอบอยู่คนเดียวมักมีโลกภายในที่มั่นคง พวกเขาเข้าใจตัวเอง รู้จักความรู้สึกของตนเอง และสามารถอยู่กับความคิดหรืออารมณ์ของตัวเองได้โดยไม่ตื่นตระหนก จิตวิทยาชี้ว่า คนที่มีความมั่นคงภายในมักส่งพลังงานเชิงบวกโดยไม่รู้ตัว ผู้คนรอบข้างจึงรู้สึกผ่อนคลายและไว้วางใจเมื่ออยู่ใกล้ การอยู่คนเดียวฝึกทักษะความสงบ การใช้เวลาอยู่คนเดียวช่วยให้สมองได้หยุดพัก และจัดระเบียบความคิด พฤติกรรมนี้สร้างความสงบที่สามารถสื่อสารไปยังผู้อื่นโดยไม่ต้องพูด การอยู่ด้วยตัวเองอย่างมีคุณภาพ จึงกลายเป็นแหล่งพลังงานเชิงบวกที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย และได้รับการยอมรับ การฟังและใส่ใจอย่างแท้จริง คนรักความสงบมักเป็นผู้ฟังที่ตั้งใจ พวกเขามีความอดทนและใส่ใจในรายละเอียดทำให้คนที่พูดด้วยรู้สึกว่าตนเองถูกเห็นและเข้าใจ ความสามารถในการฟังอย่างลึกซึ้งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของพลังงานสงบ ที่ทำให้ความสัมพันธ์เกิดความไว้วางใจ ความสงบเป็นตัวดึงดูดตามธรรมชาติ จากมุมมองของจิตวิทยาสังคม Social Psychology พลังงานสงบสามารถดึงดูดผู้คนได้มากกว่าความดัง หรือความตื่นเต้น คนที่สงบมักเป็นที่พึ่งพาและเป็นศูนย์กลางที่ทำให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนรักความสงบ มักมีเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายาม เสน่ห์ของความมั่นคงและความจริงใจ คนที่มีพลังงานสงบไม่ได้ต้องการการยอมรับหรือความสนใจ แต่ผู้เขาแสดงออกด้วยความจริงใจ ทุกการกระทำและคำพูดมีความมั่นคงและสอดคล้องกับตัวตน สิ่งนี้ทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกว่าสามารถพึ่งพาได้ ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ลึกซึ้ง และยั่งยืนกว่าเสน่ห์ที่เกิดจากความโดดเด่นชั่วคราว เสน่ห์ของคนที่ชอบอยู่คนเดียวไม่ได้อยู่ที่การเข้าสังคม หรือเรียกร้องความสนใจ แต่เกิดจากพลังงานสงบที่พวกเขาส่งออกมาโดยธรรมชาติ ความสงบนี้ทำให้ผู้คนรอบตัวรู้สึกปลอดภัย มั่นคง และไว้วางใจ นี่คือเสน่ห์ที่เหนือกว่าคนทั่วไป เสน่ห์ที่ไม่ต้องพูดมาก แต่สัมผัสได้ด้วยใจ เจ็ด มีความภาคภูมิใจในตัวเองแบบเงียบๆ Quiet Confident หนึ่งในเสน่ห์ที่โดดเด่นของคนรักสันโดษคือ ความมั่นใจแบบไม่ต้องประกาศตัว พวกเขาไม่จำเป็นต้องอวด ไม่ต้องโพสต์ให้ใครรับรู้ แต่รู้คุณค่าตัวเองในแบบที่มั่นคง จิตวิทยาเรียกว่า intrinsic self-worth ความเชื่อมั่นที่เกิดจากข้างในไม่ขึ้นกับคำยืนยันจากภายนอก ความมั่นใจแบบนี้ทำให้พวกเขามีเสน่ห์อย่างสุขุม และดูมีระดับ คนที่ชอบอยู่คนเดียวมักทำตรงกันข้าม พวกเขามีความภาคภูมิใจในตัวเองแบบเงียบๆ ไม่โอ้อวดหรือแสดงออกมากเกินไป แต่กลับสร้างเสน่ห์เฉพาะตัวที่เหนือกว่าคนทั่วไป ความภาคภูมิใจแบบเงียบเกิดจากการรู้จักตัวเอง คนที่ชอบอยู่คนเดียวมักใช้เวลาไตร่ตรองและเข้าใจตัวเอง จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า self acceptance การยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นพื้นฐานของความภาคภูมิใจแบบเงียบ คนที่มีคุณสมบัตินี้ไม่ต้องพึ่งการยอมรับจากคนอื่นเพื่อยืนยันคุณค่า เสน่ห์ที่ไม่ต้องพยายามดึงดูด เพราะความภาคภูมิใจของพวกเขาเป็นภายใน จึงไม่จำเป็นต้องแสดงออกอย่างโจ่งแจ้ง พลังที่สงบและมั่นคงนี้ดึงดูดผู้คนโดยธรรมชาติ คนรอบข้างมักรู้สึกชื่นชมและเคารพ โดยไม่มีการประกาศหรือแสดงบทบาท การตัดสินใจและความรับผิดชอบที่มั่นคง คนรักความสงบมักตัดสินใจด้วยเหตุผลและความเข้าใจในตัวเอง พวกเขาไม่สั่นไหวตามแรงกดดันจากภายนอก ความสามารถในการยืนหยัดด้วยความมั่นใจนี้ เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกไว้วางใจและดึงดูดใจ ความภาคภูมิใจที่ไม่ทำร้ายใคร ความภาคภูมิใจแบบเงียบต่างจากความหยิ่งยโส หรือความโอ้อวด มันเกิดจากความมั่นคงและความพอใจในตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับคนอื่น ความรู้สึกเช่นนี้ทำให้พวกเขามีเสน่ห์แบบไม่เบียดเบียนคนรอบข้าง และทำให้ความสัมพันธ์เกิดความเคารพและความอบอุ่น เสน่ห์ของความเป็นตัวของตัวเองที่แท้จริง คนที่มีความภาคภูมิใจแบบเงียบอยู่กับตัวเองอย่างมั่นคง โลกภายในของพวกเขาเต็มไปด้วยความสงบ ความเข้าใจและความมั่นใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้คนรอบข้างสามารถสัมผัสได้ นี่คือเสน่ห์ที่ไม่จำเป็นต้องพูดมาก หรือแสดงออกมาก แต่สร้างความประทับใจลึกซึ้งและยาวนาน ฉะนั้นความภาคภูมิใจในตัวเองแบบเงียบของคนที่ชอบอยู่คนเดียว คือเสน่ห์ที่เหนือคนทั่วไป เพราะเกิดจากการรู้จักตัวเอง มั่นคงและสงบ พลังที่มั่นคงนี้ดึงดูดผู้คนรอบข้างโดยธรรมชาติทำให้พวกเขาเป็นที่ชื่นชมและเคารพโดยไม่ต้องพยายาม เสน่ห์ความภาคภูมิใจแบบเงียบ จึงเป็นหนึ่งในคุณสมบัติพิเศษของคนรักความสงบ เสน่ห์ที่แท้จริงและยั่งยืน